สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ความหล่อกินไม่ได้ ชีวิตหลังกล้องอีสชำนาญ หล่อขั้นพระเอกนั่งซดปลาร้า แค่เห็นหน้าก็ต้องพากันกลืนน้ำลาย ชีวิตจริงหลังกล้องอีสชำนาญ อีสานพาสวบ หล่อขั้นพระเอกต้องมานั่งซดปลาร้าโชว์ พูดถึงอาชีพยูทูบเบอร์เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่คนเข้ามาทำกันเยอะมาก แล้วแต่ความสามารถของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นนักร้อง นักเต้น กีฬา แต่งหน้าแต่งตัว เสื้อผ้า แต่บางคนอาจจะมีการใช้คาแรคเตอร์ส่วนตัวมาผสมผสาน จนกลายเป็นคนดัง เซเลบได้เหมือนกัน เซเลบเกี่ยวกับอาหารถือว่ามีเยอะมากในตลาดตอนนี้ หนึ่งในช่องที่มีคนติดตามมากก็คือ อีสชำนาญเมืองหงส์ เขาเป็นใคร รู้จักกันไหม เรื่องของอาหาร ถือว่าไทยเราเป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีความหลากหลายและปริมาณเยอะมาก ทำให้มียูทูบเบอร์สายอาหารเยอะมากในโลก YouTube ไม่ว่าจะเป็นสายชิม สายกิน สายทำอาหาร หรือสายรีวิวของแปลก ทีนี้อาหารไทยหลายคนอาจจะนึกภาพเกี่ยวกับอาหารที่มีรสจัด รสเผ็ด รสแซ่บ กินแล้วแสบท้อง แต่ก็ชอบกินกัน ซึ่งอีสชำนาญเมืองหงส์ เขาเป็นยูทูบเบอร์สายนี้ เขาเปิดช่องของตัวเองเพื่อรีวิวอาหารรสเผ็ด รสแซ่บ แบบกินแล้วแสบท้องเหล่านี้ ทั้งทำเองและซื้อเขามา นั่นพอทำให้ใครเห็นตอนกินอาหารแบบนี้บอกเลยว่าน้ำลายไหลน้ำลายสอ อยากกินตามไปหมด พอคนเห็นก็แชร์กันต่อไป ยิ่งทำให้ช่องของเขาดังขึ้นมาเรื่อยๆตามลำดับ จนถึงปัจจุบันนี้ หากคิดถึงอาหารรสจัดรสเผ็ดก็ต้องมองหาช่องของเขาคนนี้เลย สำหรับอีสชำนาญเมืองหงส์ประวัติของเขาอาจจะไม่ค่อยมีมากเท่าไหร่ เท่าที่ขุดค้นมาได้เขาเป็นหนุ่มน้อยจากเมืองร้อยเอ็ด จบการศึกษาระดับมัธยมเท่านั้น ม หก จากนั้นก็เข้ามาเผชิญโชคชะตาสู้กับชีวิตเหมือนกับพี่น้องคนอื่น ที่ต่างก็เข้ามาแสวงหาโชคชะตาของตัวเองด้วยกันทั้งนั้น ซึ่งเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ต่างจากคนอื่นทั่วไป ต้องเจอกับงานที่ยากลำบากมาหลายอย่าง ทั้งงานที่ใช้แรงงานเพื่อเอาเงินไปใช้จ่ายเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวทางบ้าน ก่อนจะมาโด่งดังกับการทำคลิป แล้วชีวิตถึงจะค่อยดีขึ้นมา สำหรับอีทแล้วคลิปที่ทำให้เขากลายเป็นที่มีตัวตน เริ่มเป็นที่รู้จักในโลกโซเชียลนั้นไม่ได้มาจากคลิปของกิน แต่มาจากคลิปหนึ่งที่เจ้าตัวอัดคลิปพร้อมกับบ่นว่า เรื่องเกี่ยวกับที่เป็นกระแสในตอนนั้นอย่างการมีคนออกมาต่อว่าว่าคนต่างจังหวัดเข้ามาเยอะทำให้รถติด ซึ่งในคลิปอีทได้จัดเต็มบอกเล่าความรู้สึกของตัวเองเป็นภาษาอีสานอย่างชัดเจน แถมเนื้อหายังโดนใจพี่น้องอีสาน และพี่น้องภาคอื่นที่เข้ามาทำงานในเมืองหลวง จนกลายเป็นคลิปที่ส่งต่อกันเป็นไวรัลในช่วงเวลาไม่นาน จากนั้นเจ้าตัวก็ไม่รอช้าส่งคลิปต่อไปมาเป็นคลิปเกี่ยวกับทำอาหารอีสานรสแซ่บที่บอกเลยว่าเห็นแล้วต้องเปรี้ยวปาก อยากหาส้มตำมากินอย่างด่วนเลย ก่อนจะขยายช่องของตัวเองไปเป็นช่องเกี่ยวกับร้องรำทำเพลงอีสาน และช่องท่องเที่ยวตลาดภาคอีสานในจังหวัดต่างๆ จนโด่งดังมาจนถึงทุกวันนี้ ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ